ใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็มาแนะนำกันได้เลยทุกคนวันนี้เจอศึกใหญ่ศึกที่คนทำอพาร์ตเมนต์ไม่มีวันหนีพ้นก็คือตะไคร่น้ำเรื่องมีอยู่ว่าตรงนี้ตะไคร่น้ำเขียวมากเขียวจนเหมือนแผ่นสไลด์จะออกมาเลยถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็คงสกปรกแน่ลี่ก็เลยบอกทีมงานว่าไปค่ะ
คือ เรื่อง คือ
วันนี้เราจะไปทำความสะอาดกันและเราก็จะมาลองดูนะว่าจะใช้วิธีไหนดีที่จะทำให้สะอาดเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการขัดพื้นตรงนี้มาก่อน
อาด
คือตอนแรกเราก็ซื้อผงกำจัดตะไคร่มานะที่เขาบอกว่าดีมาลองก่อน เราก็เทผงลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะหลังจากนั้นเราก็ขัดนะคะ
หลัง
คือมันก็ออกอยู่นะ แต่ว่าออกไม่หมดเท่าไหร่นะ
แต่
ประเด็นมันมีอยู่ว่าที่เราไม่เลือกใช้อันนี้ก็คือกำจัดตะไคร่ขวดเล็กมากแล้วก็ราคาสูงด้วยถ้ามาทำความสะอาดพื้นที่ใหญ่ลี่รู้สึกว่ามันเกินงบเกินไปไปหาวิธีใหม่นะคะ
คือผง ถ้า ก็เลย
วิธีที่จะทำให้ขัดแล้วสะอาดกว่านี้ และราคาที่เหมาะสมนะคะ ก็มีคนแนะนำมานะว่าให้ใช้ไฮเตอร์เราก็ลองดูเราก็ใช้ไฮเตอร์เทพื้นตรงที่ทีนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ
อ่า แห
ห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราก็มาขัดกันเธอฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าไฮเตอร์มันจะทำให้ขัดแล้วสะอาดมากพอขัดแล้วคราบตะไคร่ก็ออกเกือบหมดเลยนะไฮเตอร์กลิ่นแอบแรงไปนิดนึงนะ
พวก แต่
เอาเป็นว่าใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็มาแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ